สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไร
สวัสดีค่ะ
เราจะมาทำขนมอะไรคะ
ขนม ขนมบัวลอย
บัวลอย วัตถุดิบมีนี่เลย แบบบ้านๆนะคะ ครัวไม่มีการปรุงแต่งก็จะมีแป้งข้าวเหนียวนะคะถุงนี้ก็ประมาณกี่กิโลกรัมนี่1 กิโลกรัมนะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีสาคูเม็ด
เนี่ยค่ะมันเฮีย
อันนี้ก็สักประมาณครึ่งกิโลนะคะ ทำสองอย่างทำของหวานกิน นะคะ แล้วก็
ผมมาแตก
อุ้ยมันแตก แล้วก็ บัวลอยเราวันนี้จะใช้สีธรรมชาติ นี่ ดอกอัญชัน ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำมันก็จะเป็นสีนี้นะคะ นี่ น้ำสีน้ำเงินนะคะ นี่ธรรมชาติ อันนี้ดอกอัญชันนะคะ อันนี้ต้มเสร็จแล้วนะ ก็รอพักไว้ให้มันเย็นก่อนนะ เราจะทำสองสีวันนี้จะมีสีขาวกับสีน้ำเงินหรือสีฟ้าสีม่วงเนี่ยค่ะ ของดอกอัญชันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย อันดับแรก แบ่งแป้งเป็นครึ่ง
ว่า
เอา
หนึ่ง
เห็ดนั่งจากความจะบัก
นะคะ แล้วก็จะค่อยๆคน
อันเดียวกันเลย หอนเด้อ
วันนี้เราจะทำเป็นคองแคงด้วยใช่ไหม
ใช่ เก่งฝีมือเลย
หน้าตามันจะเป็นยังไงต้องรอชมนะคะ มือ พี่ออมเป็นไหม
เป็น
และเป็นคุณผู้สอนหลา
อ๋อคุณครูสอนเหรอคุณครูเอาแป้งอะไรแป้งข้าวเหนียวไหม
เอาแป้งข้าวเหนียว
เหรอคุณครูสอนทำที่ไหน
โรงเรียน
เหรอ อ้าวไปล้างมือหรือยัง
คุณครูทิพย์
ล้างแล้ว
ยังไม่ได้ติดหลักเลย
อันนี้ทำเป็นก้อนจะต้องเอาแป้ง ข้าวเหนียวไว้โรยใช่ไหม
ได้
คลุกๆไหม
เช็ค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  เอามา
เราไปยีมา
พ่อเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้ไปนั่ง
นี่กำลังได้ที่เลยแป้ง นี่ก็เอาเข้ามาใกล้ๆนวดแป้งนะ ได้ไม่ได้นี่ต้องดูตรงหม้อนี่อันนี้คือได้แล้วนะคะร่อนนะคะไม่ติดหม้อนะ นี่ได้แล้ว ก็จะให้เด็กๆปั้น คุกปั้นเล็กๆเล็กๆต่อไปนะคะ เราจะทำ สีม่วง สีน้ำดอกอัญชันนะ สูตรไม่ตายตัวนะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่คนชอบนะคะ เอาอีกบ้าง นี่หลังจากที่ นวดแป้งเสร็จนะคะ ก็จะมาทำให้มันเป็นก้อนอย่างนี้ แล้วแต่คนชอบก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ว่ากันไป อร่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
แม่ว่าเราไปใช้ที่อะไร แม่ก้อนนี่ก้อนนี้ก้อนเดียวที่
งานบ่เป็นบ่เนี่ย ก่อนผม
นี่แหละร้อยลงๆแดงๆ
แล้วก็หนึ่ง
เนี่ยก็ต้องตีได้ปะ
เล็กๆเล็กๆแล้วก็ไม่สุกก้อนเลย
แม่อยากกินบัวลอยกินได้ เขาไปขายไหม เขาไม่มีใส่
หลังจากที่เรา นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอามาปั้นเป็นก้อนแล้วแต่ตามใจชอบเลยมีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทา แล้วแต่คนปั้น
ไหนคนไหนคนไหนคนปั้น
อันนี้น่าจะไข่เป็ด
ไหนยิ้มหน่อยครับ
ยิ้มหน่อย
คนนี้คนปั้น
แล้วก็อันนี้ก็เป็นสองสีนะอันนี้กำลังทางที่เป็นสี
นะครับ สีนี้เราจะทำจากดอกอัญชัน
ดอกอัญชัน
สีขาวเราทำจากไข่
พอปั้นเสร็จก็ต้องคลุกแป้งไม่ให้มันติดกันแล้วเราก็ค่อยเอาไปต้มตอนนี้เราก็ตั้งน้ำเดือดไว้แล้วนะคะรอปั้นเสร็จแล้วเราก็จะไปต้ม
แย่ คัน
รอนานไหมจ๊ะ
ก็รอมันสุกมันก็จะลอยขึ้นมา
นี่นะครับพอสุกแล้วมันก็จะลอยขึ้นมานะครับนี่เขาเรียกบัวลอยเนี่ยไงปุ๊บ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 
นี่ นี่ถ้ามันสุกปุ๊บมันก็จะลอยขึ้น
ปุ๊บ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 
นี่มันเริ่มลอยขึ้นมา อันนี้คือมันสุก
โอ้โหมันสุกมันก็จะลอยพอลอยเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปน็อกน้ำนะครับ
นี่
นี่ไง แล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะครับ
ห้ามจำเพดานไงนะ
มันร้อนแล้วอย่าไปหยิบนะลูกเห็นไหมพอมันเย็นตัวมันก็จะ จมลงนะครับพอมันเย็นตัวมันก็จะจมลงนี่เลยบัวลอยนะครับถ้าเราจะให้อร่อยเราก็ต้มไข่หวานใส่ บัวลอยไข่หวานน้ำมะพร้าวอร่อยมากนะครับ เมนูวันนี้นำโดยทีมครัว3 อ ยกมือ3 อ
แต่มายกมือเร็วๆยกมือให้พ่อหน่อย
เล่เล่อ้อเอื้อออมนะครับ เดี๋ยวเราจะดูขั้นตอนต่อไป
แม่เอาหนังมา
นอกน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ
วิธีทำน้ำเชื่อมนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไป เคี่ยวไฟอ่อนนะ ห้ามไฟแรงนะคะ แล้วก็นี่เลยน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลปิ๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้เพิ่มความหอมนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงเคี่ยวๆให้มัน หอมนิดหน่อยนะ ก็รอจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะคะ แต่ว่า หวานมากหวานน้อยนี่อยู่ที่เรานะคะ อันนี้ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละลาย มันจะหอมมาก ได้กินหรือยัง
อยากกินแล้ว
โอเค น้องวางแปน้ำตาลแล้วผสมแล้วเรียบร้อย
อย่าเข้าคลิปแน่เนาะ
เราก็จะเอามาผสมกันเลยโอ้โหบัวลอย
นี่ บัวลอยไข่ไม่มีไข่หวาน
วันนี้บัวลอยก่อน
มันบัวลอยอย่างเดียว
บัวลอยอย่างเดียวเด้อ
เอาถ้วยมาคนละถ้วย
เขาต้องเอาไข่นกกระทามาแต่ก่อน
อืม
บ่มี
อ้าวนี่โอ้โหลูกค้าเยอะมากถือดีๆเดี๋ยวมันร่วง
อืม
เอาถ้วยมาให้ยายรุ่นน้ำลูก กินสักก้อนจังไปสวัสดีปีใหม่ เบาหวานสิคืน
แต่ว่าของมันยังจะให้หลายปานคือของกว่ามัดหลายเด้อ
เอาช้อนมาให้ยายรุ่นน้ำ
เอาก่อนมาหลา
ว่าง
มาจับจับ
โอ้แซ่บๆอร่อยไหมอร่อยไหมสวัสดีปีใหม่ไม่มีอะไรให้กินมีแต่ขนม
สาธุเด้ออีหลาเอาถ้วยได้ลูก
อันนี้ละเนี่ยมาอันนี้ละ บัวเก็บไข่นี่ละ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้บัวลอยหวานๆมากินนะคะบ๊ายบายไว้ต่อคลิปหน้าว่าจะทำอะไรให้กินนะ